ฟูริอิพร้อมพาคุณข้ามปีไปกับความหลงใหลในการแต่งแต้มเติมเต็มรถคันโปรดด้วยอะไหล่จากแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ภายใต้คอนเซปต์ New Year New Gear สะท้อนรสนิยมที่เป็นคุณด้วยโช้คอัพระดับโลก Öhlins จากสวีเดน สุดยอดโช้คอัพที่สมบูรณ์แบบที่สุดมาพร้อมกับกันสะบัด Öhlins ผสานกับดีไซน์วาล์วกระบอกสูบแบบเฉพาะ ต่อด้วยโช้คจาก Profender Series X Plus ทนทานต่อการใช้งานที่ยาวนาน มาพร้อมกับ Brembo ตัวช่วยเรื่องระบบเบรกส่งตรงจากอิตาลี พร้อมหยุดทุกความแรง ประกบคู่มากับ Brembo RCS Corsa Corta RR Limited Edition ครบรอบ 50 ปี ที่มีเพียง 500 ตัวทั่วโลก พร้อมเพิ่มความสะดวกทุกการปรับ preload ด้วยตัวปรับ preload จาก MM Factory ต่อด้วยคลัตช์สายโคเคน Mechanical Clutch Holder ครบรอบ 10 ปีสุด Exclusive ตัวช่วยเรื่องความปลอดภัย ด้วยกันสะบัด Hyper Pro ปลอดภัยดั่ง safety belt รถยนต์หนึบทุกการสัมผัส ทนทุกแรงบิดกับปลอกแฮนด์โดมิโน ดูดซับแรงกระแทก และแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม ปิดท้ายความปลอดภัยด้วยหมวกกันน็อกจาก R-Line อุปกรณ์ป้องกันทุกความเสี่ยง มั่นใจทุกครั้งที่สวมใส่
New Year New Gear ปีใหม่สนุกกับประสบการณ์ใหม่ ออกสตาร์ทไปกับเรา ที่ฟูริอิ